สำหรับเตาเครปญี่ปุ่นนะคะ หลังจากที่ได้รับของแล้วนะคะ ให้ทำตามวิธีนี้นะคะ ขั้นตอนในการใส่วาล์วนะคะ ง่ายๆ คือเราใช้ไขควงแฉกนะคะ หมุนน็อตสองตัวตรงตำแหน่งนี้ค่ะ ไส้แก๊สจะอยู่ด้านในนะคะ เราหมุนน็อตออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำวาล์วแก๊สค่ะ วางลงให้ตรงตำแหน่งนะคะ รูของน็อตแล้วเราก็หมุนให้แน่นค่ะ นะคะ มีน็อตสองตัวตรงนี้ค่ะ นะคะ วิธีง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ก็สามารถเริ่มต้น พ่วงสายแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจุดปรับลมค่ะ แล้วก็ตรงนี้ซ้ายขวาก็คือวาล์วที่เอาไว้ใช้หมุนเปิดปิดแก๊สนั่นเองนะคะ สำหรับวาล์วแก๊สนี้นะคะ ทางร้านมีการ ทดสอบให้ก่อนที่จะจัดส่งแล้วนะคะ ว่ามีการใช้งานที่ปกตินะคะ แล้วก็รับประกันให้หนึ่งเดือนนะคะ ระยะยาวลูกค้าที่มีประวัติการสั่งซื้อก็สามารถซื้ออะไหล่ในตัวนี้นะคะ ในราคาพิเศษได้เลยค่ะ มาดูในชุดหนึ่งเตานะคะ ว่าจะได้รับอะไรไปบ้างค่ะสำหรับชุดหนึ่งเตามีเตาให้เลือกสองขนาดก็คือขนาดสิบสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ขนาดสิบสองนิ้วในคลิปนี้เป็นขนาดสิบสองนิ้วค่ะ เลือกขนาดได้เลย แล้วก็สามารถเลือกรูปแบบได้เลยนะคะ จะมีแบบที่เปิดหน้ากระทะได้นะคะ แล้วก็แบบในคลิปนี้คือแบบที่เปิดไม่ได้นั่นเองค่ะ เปิดได้กับเปิดไม่ได้ วัสดุตัวเดียวกันเลือกได้เลย ถ้าเปิดไม่ได้นะคะ ตัวหน้ากระทะกับตัวกล่องนะคะ เขาจะมีการเก็บนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยนะคะ หน้ากระทะเป็นเหล็กนะ ตัวกล่องเป็นสแตนเลสค่ะ เราจะมียางรองขาเตาให้นะคะสำหรับตัววาล์วรับประกันให้หนึ่งเดือนค่ะ ระยะยาวมีอะไหล่แยกจำหน่าย และลูกค้าก็จะได้ราคาสมาชิกนั่นเองค่ะ แพทเทิร์นงานดีนะคะ ใส่เองตรงตำแหน่งนี้ได้เลยตามที่สาธิตในข้างต้นไปแล้วนะคะ ให้ใส่ตามนั้นเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ หน้ากระทะของเราทำออกมาสวยแล้วนะคะ มาตรฐาน สามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอาไปขัดก่อนใช้นะคะ เพราะว่าเราทำออกมาดีแล้วนะคะ ทางร้านจะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นแถมให้ มีใบรับประกันให้นะคะ สามารถเผาตามคู่มือเบื้องต้นได้เลยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลย หน้ากระทะหลังจากที่เผาสีของเขาจะเข้มขึ้นค่ะ วัด หน้ากระทะให้ชมนะคะ สิบสองนิ้ว สิบสี่นิ้วเราจะดูตรงวงกลมนี้แหละค่ะนะคะ ถ้าสิบสองนิ้วก็จะตามคลิปนี้นะคะ สิบสี่นิ้วก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราสามารถพิจารณาเลือกตามความเหมาะสมตามความชอบของเราได้เลยนะคะ ว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่ สิบสองนิ้วหรือ สิบสี่นิ้วนะคะ แล้วก็จะรับแบบไหนแบบธรรมดาหรือเปิดได้แจ้งได้เลยค่ะ สำหรับชุดหนึ่งเตานะคะ ก็จะมีเกียงสอง สองชิ้นนะคะ เกียงขออนุญาตเป็นการคละไซส์คละแบบไปนะคะ แล้วก็จะเป็นไม้หมุนหนึ่งชิ้นค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดสายพ่วงนะคะ ถ้าชุดหนึ่งเตาชุดสายพ่วงที่อยู่ในชุดก็จะเป็นชุดสายพ่วงสำหรับเตาหนึ่งตัวค่ะ จะมีสายแก๊สนะคะ ความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร หนึ่งเส้นค่ะ แล้วก็เป็นกิ๊บรัดสายแก๊สอย่างดีสองตัวให้ไปนะคะ และกล่องนี้เป็นหัวปรับแรงดันต่ำค่ะ เป็นแรงดันที่ใช้ควบคู่กันกับเตาขนมของเรานั่นเองนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีในการใช้งานค่ะ เป็นสินค้าใหม่ทั้งร้านนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เราเลือกเป็นรุ่นเกลียวทองเหลืองค่ะ แบรนด์ของ เอส ซี จี นะคะ มีมาตรฐานมก.ด้วยนะคะ หมดกังวลนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ได้รับชุดนี้แล้วนะคะ ก็สามารถใส่วาล์วนะคะ แล้วก็ต่อเข้ากับถังแก๊สของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจแคปภาพไว้เลยค่ะ ชุดนี้คือชุดเริ่มต้นหนึ่งเตาค่ะ ก็คือสามารถเริ่มต้นในการทำเคปนะคะ หนึ่งเตาได้เลยนะคะ มีทั้งเกียงไม้หมุน มีเตาหนึ่งใบ แล้วก็มีชุดสายพ่วงแก๊สนั่นเองค่ะ ถูกใจแคปภาพไว้แล้วติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ หรือสำหรับใครที่สะดวกเดินทางมารับเองนะคะ สามารถเดินทางมาได้เลยค่ะ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ร้านสิงห์ทัย คิทเช่น จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เปิดบริการ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ถ้าถูกใจชุดนี้ ชุดเตาเครปญี่ปุ่นพร้อมใช้งานชุดเริ่มต้นหนึ่งเตาค่ะ